สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาสอนปลดล็อกหน้าจอนะครับ รุ่น vivo y91c นะครับคือรุ่นนี้นะครับผม ติดหน้าจอแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับผม ให้เราทำการเปิดโปรแกรมนะครับ โปรแกรมนะครับ mrt 3.19 ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สอน ติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ด้านล่างนะครับผมถ้าใครยังไม่มีก็สามารถไปติดตั้งก่อนนะครับผมโอเคนะครับครับผมก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับผม ที่ผมโอเคนะครับ อย่างนี้นะครับก็ตัวด้านบนเลยครับผม รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับโปรแกรมก็รันขึ้นมาแล้วนะครับให้เราติ๊กตรงที่ vivo นะครับผมอันนี้ผมติ๊กแล้วนะครับ ก็มาเลือกหัวข้อโมเดลตรงนี้เลยนะครับผมให้เป็น vivo นะครับ y91c ตัวนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ โอเคนะครับให้คลิกเลยครับผม แล้วก็กดตรง format นะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับให้เราทำการสตาร์ทค้างไว้เลยครับกดค้างไว้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ให้มา กดลดเสียงแช่ไว้นะครับ ของเครื่องนั้นแล้วก็เสียบสาย USB เข้าเครื่องนะครับผม เมื่อเราทำการเสียบสายแล้วนะครับโปรแกรมก็จะรันแบบนี้นะครับผมรอสักครู่นะครับ ผมมันจะใช้เวลา สักแป๊บหนึ่งนะครับผมถ้ามันขึ้นคำว่านะครับ all is done อย่างนี้แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ต่อไปให้รอให้เครื่องบูตขึ้นมานะครับผม เมื่อกี้นะครับถ้าโปรแกรมมันทำสำเร็จแล้วนะครับเครื่องมันจะดับนะครับผมให้เราทำการเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับก็ใช้เวลาสักครู่นะครับผม รอให้มันบูตขึ้นมามันก็จะมาเข้าหน้านี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอกดเข้าไปข้างในก่อนนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการกดเข้ามาดูแล้วนะครับ ทีนี้มันจะติด FRP นะครับติด Gmail นะครับผมขั้นตอนต่อไปแล้วผมจะพามาทำการแก้ไขติด Gmail ในเครื่องกันนะครับผม กดย้อนกลับไปครับ กด ตามคลิปเลยนะครับผม กดเลยนะครับ เข้าไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ ขั้นตอนถัดไปเลยครับผม ครับผมให้พิมพ์ด้านบนนะครับ ลบตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผม ติดตั้งเลยครับ แล้วก็ดาวน์โหลด ตัวนี้นะครับ ติดตั้งเลยครับผม กดเปิดเลยครับ ครับผมก็กดปุ่มตัวนี้นะครับผม ใส่รหัส Gmail ของเราเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ใส่รหัสเข้าไปครับผม ใส่รหัสเข้าไปแล้วนะครับ กดตกลงเลย โอเคนะครับ ให้เรารีสตาร์ทเครื่องอีกครั้งนะครับผม โอเคนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับผม โอเคนะครับ จะเห็นว่าเรา ใส่ Gmail ของเราเข้าไปแทนนะครับ เพื่อให้เครื่องสามารถทำงานได้นะครับผม กดข้ามไปเลยครับ โอเคนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ